ค่ะ เราก็พาชมรอบๆเกาะนะคะ อันนี้บริเวณซีโรเอ่อ ยูนิเวอร์แซลค่ะ รอบๆนะคะ รอบนอก เนี่ยค่ะ รถไฟนี่ก็จะเป็นรถไฟ ข้ามระหว่าง ยูนิเวอร์แซลไปเอ่อ วีโวซิตี้ศูนย์การค้าค่ะ เพื่อไปรับคน มาแล้วก็มาส่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรถไฟไปแต่ละสถานีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็พาชมบรรยากาศค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ โอเค เราก็ไปเดินดูที่อื่นกันต่อ บริเวณนี้ก็จะร่มรื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆ เราไม่เข้าไปที่ ยูนิเวอร์แซล สตูดิโอ ไม่ไปเล่นของเล่น เราก็มาชมบรรยากาศข้างนอกกัน นี่กระเช้า เดี๋ยวซูมนิดนึงว่าเห็นไหม นี่ค่ะกระเช้า รอบนี้เราไม่ได้นั่งนะคะ เราเคยนั่งมาแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ นั่งกระเช้ามั่ง นั่งรถมั่ง นั่งรถไฟบ้าง รถเมล์บ้างค่ะ ได้อารมณ์และตื่นเต้นดีค่ะ โอเคค่ะ ไปดูที่อื่นต่อ ข้างหน้าที่ข้างๆที่เป็นโดมออกสี เอ่อ น้ำตาลน้ำตาลนี้ น่าจะเป็นสวน อ่า เขาเรียกว่า อ่า ดูอุโมงค์ อุโมงค์ใต้น้ำดูพวกปลาพวกอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ ชมกัน ชมกันค่ะ แต่ละครั้งที่เรามา มันไม่ใช่ระยะเวลาแค่ ห้า ปี เราถึงจะมาใหม่นะคะ อาจจะเป็นประมาณถึง สิบ ปีเลยอะค่ะ ถึงเราจะได้มาเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่ง การที่เรามาอีกครั้งหนึ่ง สิบ ปีมาครั้งหนึ่ง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาดู เป็นอุโมงค์ อุโมงค์ เขาเรียกอุโมงค์สัตว์น้ำอะค่ะ ในนั้นก็จะมีปู มีปลา มีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ของแปลกๆอะค่ะ เราไม่เข้านะคะ เราพามาชมบรรยากาศรอบนอกเฉยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นรถไฟอีกแล้ว ซูมค่ะ นี่รถไฟ โอเคค่ะ เราก็พารับชมแค่นี้ก่อนนะคะ